Chef's Table อี พี นี้นะครับ เราพามาที่ร้านโฌณนะครับ เป็น Chef's Table ใจกลางเมืองจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละครับ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ต้องขอบคุณทางโตโยไทยด้วยนะครับ ที่ให้ยาง TOYO OPEN Country A T ทรี มาให้เราเดินทางมาหาร้าน Chef's Table ดีๆ แบบนี้ทั่วประเทศนะครับ พื้นขรุขระก็ผ่านไปได้อย่างสบาย แม้พื้นเรียบก็วิ่งเรียบเงียบนิ่งนะครับ จนพาเรามาถึงอย่างปลอดภัยนะครับ ต้องขอบคุณโตโยไทยมาณที่ด้วยนะครับ เราอยู่กันที่กลางเมืองเลยแถวนี้แถววงเวียน ยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้มีร้าน hip hip มากมายเลย มีร้านหนึ่งที่เขาใช้ไฟจากฟืนในการทำอาหารนะครับ จะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวตามเข้าไปดูในร้านกันเลยไป ร้านโฌณเป็นร้านที่มีคอนเซปต์น่าสนใจอยู่แล้วนะ เพราะเขาใช้ไฟจากฟืนในการทำอาหารทั้งหมดแล้วทั้งร้านก็ไม่ได้มีเตาแก๊สนะครับ แล้วก็ทำอาหารไทยอีกด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ที่เฉพาะเจาะจงมากๆนะครับพอมาถึงนะครับ เจอคุณเลนแล้วก็เชฟมิวแล้วก็ทีมงานทั้งหมดนะครับคุณเลนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณเลนเจ้าของร้านโฌณนะครับคราวนี้โฌณมาจากไหนครับคำว่าโฌณคืออะไร
ครับ ใช่ไหมครับ คำว่าโฌณจริงๆก็มาจากเหมือนครัวของเราเลยครับก็คือฟืนและไฟครับก็เหมือนแบบว่าไฟที่เวลาเราประกอบอาหารมันก็จะลุกโชนส่วน
ครับ ฟืนและไฟ อ่า ครับ อ๋อลุกโชนขึ้นมา
ใช่ครับส่วนชอกระเชอจริงๆมันก็เชอก็แปลว่าต้นไม้ใหญ่แปลว่าต้นไม้แล้วก็
ครับ อืม
เอามาผนวกกันเป็นฟืนและไฟก็เลยเป็นโฌณครับ
อ๋อ คือเข้ามาแล้วเนี่ยไม่มีแก๊สเลย
ไม่มีครับเป็นฟืนและไฟล้วนๆเลยครับ
ทั้งหมดเป็นฟืนและไฟล้วนๆเลยนะครับซึ่งอันนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วทำไมถึงมาเปิดที่นี่ครับ
เรามองว่าตรงนี้เป็น heritage ของสถานที่อยู่เพราะว่ามันมีวัฒนธรรมอาหารที่แบบรายล้อมเยอะ
ครับ อืม
แล้วด้วยด้วย
อืม
base ของอาหารเราอะฟืนและไฟก็จริงแต่เราก็จะมีความเป็นไทยเราอะครับเสิร์ฟอาหารจริงๆก็เรียกว่าเป็นอาหารไทยที่เราตีความใหม่
อาหารไทย อ่า
ตีความใหม่คือเชฟมิวอะครับเขาก็จะตีความอาหารใหม่
ครับ ครับ
ผ่านครัวฟืนและไฟขึ้นมา
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะใช้ฟืนแล้วไฟมาทำอาหารนะครับ ไม่ใช้แบบครัวปกติปัจจุบันเหมือนที่คนอื่นเขาใช้กัน
ใช่ครับ เราก็อยากจะนำเสนอความแปลกใหม่ด้วยและอย่างที่สองคือจริงๆเป็น passion ของทางเชฟมิวเขาด้วยแล้วด้วยตัวผมเองเนี่ยที่เป็น
อืม
partner เนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีแนวคิดที่ดี
ครับ
ที่เราทำร้านอาหารขึ้นมาเราอยากทำให้มันมีอะไรที่พิเศษขึ้นมาและเหตุผลสุดท้ายก็คือการใช้ฟืนและไฟมันดึงพวกอโรมาดึงพวกรสชาติอาหารนะได้ค่อนข้างดีใช่ใช่มันก็จะมีความความแบบ
อืม เออได้อีกแบบหนึ่งเข้าใจ
smoky อะไรเงี้ยครับในเมนูต่างๆก็จะมีเรื่องพวกนี้อยู่
ซึ่งคอร์สในตอนนี้เป็นคอร์สยังไงบ้างครับ เป็นอาหาร
ในตอนนี้ครับจะชื่อคอร์สว่าโฌณพาเลสก็คือเราได้แรงบันดาลใจมาจากอาหารชาววัง
ชาววังอ่า
ใช่ครับแต่เราก็จะมาดัดแปลงคือมันไม่ใช่วังแบบ
วังวังฮะ
วางวางครับเราก็จะมีความเป็นแบบใช้ภาษาของเรามันก็จะมีบางที่ทุกคนอาจจะนึกไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาดัดแปลงให้มันเป็นสไตล์ของร้านครับ
โอเค ดีเลยครับ ฟังคอนเซปต์ก็น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวผมไปนั่งรอที่โต๊ะเลยดีกว่า
ครับ ครับก็เดี๋ยวจะส่งต่อให้เชฟมิวเขานะครับตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ครับเตรียมอยู่ได้ครับเดี๋ยว
โอเค ได้เลยครับโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากเชฟมิวดูแลต่อครับสวัสดีครับ
นี่ดูเขามีอาวุธอยู่ข้างหลังนะเห็นไหมเป็นเป็นพัดเป็นพัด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  อ่า
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอแรกคืออะไรครับเชฟบิว
เอ่อก็คอนเซ็ปต์เดือนนี้จะเป็นเกี่ยวกับชาววังหน้าฉากอาจจะเป็นวังในจินตนาการเวลาเราพูดถึงชาววังเราจะนึกถึงอะไรหรูหราต้องปราณีตอะไรแบบนี้ฮะแต่ว่าหลังฉากอาจจะเป็นวังที่เกาหลีที่จีนที่สเปนอะไรอย่างเงี้ยจานแรกจะเป็นขนมครกไทโกยากิครับผมก็คือ
ครับ ไทโกยากิอ่า
ใช่เราเอาขนมครกไทยกับทาโกยากิมา merge เข้าด้วยกัน
ครับ
นะครับผมก็จะทำแป้งให้บางที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ตัวไส้เนี่ยเราเอาหมึก
อืม หมึกฮะหมึกแบบครับ
ใช่ครับผมหมึกดำครับผมมาทำเป็นไส้ผสมกับกะทิเหมือนหน้ากะทินะครับผมแล้วก็
อืม
จะมีตัวหมึกหอมย่างนะครับผมแล้วก็
ครับ
top ด้วยขิงดองแล้วก็มีต้นหอมมีเมล็ดมะตูมแขกครับผมให้กลิ่นรสพิเศษครับผมอันนี้
เมล็ดมะตูมแขกด้วย
ใช่ครับแล้วก็แนะนำให้ใช้มือทานได้เลยครับผม
ได้ครับแต่ก่อนอื่นเลยแบบข้างหลังเชฟเขาน่ารักมากเลยนะเขาจะมีพกอาวุธลับอยู่เป็นพัดนะ
อ๋อ
<laughs> ที่อื่นก็อาจจะมีมีดที่เชฟก็พกพัดอยู่ข้างหลังนะครับ
ครับผม
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะลองกินดูขอบคุณมากครับขนมครกไทโกยากินะครับแป้งขนมครกนะครับโคตรบาง
ครับ
บางมากยากนะเพราะงั้นเดี๋ยวลองชิมก่อน อืมแป้งมันบางมากๆเลยนะครับแล้วอย่างแบบคือคำนี้เวลาเชฟเสิร์ฟมาผมว่ากินเลยดีกว่าเพราะผมเชื่อว่าทิ้งไว้นานเนี่ยหมึกมันจะทำให้แป้งมันโซกได้นะครับแต่ว่าพอกินแบบหมึกกับเม็ดมะตูมแขกไปนะครับคือเม็ดมะตูมแขกเขามี character ของเขานะกับปลาหมึกที่อยู่ในนี้มันเด้งมากเลยนะจริงๆอันนี้น่ารักมากนะแล้วที่สำคัญคือ balance ดีมากนะครับคือเขาคุมสมดุลได้ดีตั้งแต่คำแรกนะจะเป็นซอสหมึกตัวปลาหมึกเองและตัวแป้งที่บางมากนะครับทำให้กินรู้สึกว่ามันเปิดคอร์สโอเคมากๆเลย อ่าโอเคขอบคุณคร
ครับผมั
บโอ้โห
ถ้าถามว่าจานนี้มาจากวังไหนคงตอบว่าวังหลังเป็นซูชิวังหลัง
วังหลัง <laughs> ซูชิวังหลัง
ครับผมผมก็เลยอยากทำซูชิบ้างอยากเสิร์ฟโอมากาเสะแต่ว่าทำไม่เป็นก็เลยเอาใบชะพลูไปย่างรมควัน
ครับ ครับ
ตากไว้ให้มันกรอบแทนตัวสาหร่ายนะครับผมแล้วก็ตัววาซาบิผมใช้เป็นผักกาดฮีนที่รสชาติและกลิ่นคล้ายๆมัสตาร์ด
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับผมแล้วก็จะมีข้าวซูชิแต่ว่าใช้เป็นข้าวจี่เอาข้าวเหนียวไปคลุกกับกะทิชุบไข่ย่างนะครับผมแทนข้าวซูชิด้านบนจะเป็นปลาส้มครับเราเอาปลาเก๋ากุสลามาทำปลาส้มนะครับผม
ครับ เป็นกุศลากด้วย
ครับผมแล้วก็ด้านบนจะมีขิงอ่อนซอยนะครับผมแล้วก็มีหอมเจียวโรยอันนี้ถ้าทานด้วยมือเหมือนทานอูนิห่อสาหร่ายคำเดียวได้ก็จะอร่อยมากที่สุด
โอเคขอบคุณมากครับ สองมือเลยกัน อืม อร่อยอีกแล้วคือผมอาจจะชอบที่แบบในหนึ่งคำครับมันมีหลาย element อยู่นะครับคือใบชะพูก็กรอบมากปลาส้มก็รสชาติแบบ sharp มากเลยรสชาติแบบคมมากนะครับปลาส้มมันเขาทอดมาแล้วมันมีเนื้อตรงกลางนุ่มๆนะไม่ใช่ชิ้นเล็กๆจนกรอบไปหมดนะมันกรอบๆนุ่มๆใบไม้ก็กรอบแล้วมีหอมเจียวกับขิงข้างบนนะเพราะงั้นกินแล้วมันก็ดู balance อีกแล้วนะครับ รสชาติเข้มข้นมากเลยแต่พอกินโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็มีส่วนที่มันสมดุลลงมาได้อีกนะครับซึ่งปลาส้มเนี่ยก็กลิ่นแรงแล้วเขาก็ทำเองเนาะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบจานนี้มากเพราะผมว่าการที่ทำจานนี้ออกมาให้มันสมบูรณ์ได้อะมันค่อนข้างยาก มาแล้วข้อที่สามนะครับ
อันนี้เราเรียกว่าแซงว่าเซวิเช่คือถามว่าทำไมต้องชื่อแซงว่า
ครับ
จริงๆแล้วมันจะมีจานหนึ่งที่คนในวังเขาทานกันเขาเรียกว่าแซงว่าไตปลาถามว่าที่มามาจากไหนก็คือว่าคนในวังอยากกินไตปลายำไตปลาแต่ว่าอาจจะฉุนเกินกลิ่นเขาอาจจะไม่คุ้นชินเขาก็เลยไปหากุ้งหาปลามาทำแทนก็เลยเรียกว่าแซงว่าทีนี้เอ่อทำไมต้องเป็นแซงว่าเซวิเช่คือเวลาตอนที่ผมทำมันผมรู้สึกว่าบางบริบทมันคล้ายๆเซวิเช่คือการเอา
ครับ ครับ อืม อืม
น้ำมะนาวหรือกรด acidity เนี่ยไปทำให้ เนื้อสัตว์ที่เป็นซีฟู้ดเนี่ยสุกแล้วก็เอาตรงนั้นเป็น
ครับ
dressing แล้วก็ผมก็จะใส่สมุนไพรหลายๆอย่างเลยใส่มังคุดลงไปด้วยนะครับผมเพิ่มความสดชื่นด้านบนจะเป็นมันสำปะหลังครับที่เปรูเขาจะทานเป็น
อืม
snack เป็นมันสำปะหลังทอดอันนี้สามารถคลุกทุกอย่างทานได้กันได้เลยครับผม
ครับ โอ้ขอบคุณครับแซงว่าเซบิเช่นะครับคือจริงเซบิเช่เหมือนทำยำฝรั่งนั่นแหละอย่างที่เชฟเขาบอกไปนะครับมันคือการบีบมะนาวหรือใส่ dressing จนโดนเนื้อสัตว์จนมันเกิดเป็นแบบฟ้าๆแล้วเอาน้ำตรงนั้นไปทำเป็น dressing นะครับอันนี้ก็เหมือนกันใช้หลักการนะมาทำเป็นแซงว่าเซบิเช่แล้วใส่มังคุดใส่มันสำปะหลังใส่ herb เยอะแยะไปหมดนะครับลองชิมดูว่าเป็นอืม ถ้ากินแล้วสดชื่นมากเลย คือมังคุดมันไปตัดกับตัว bamboo ครับ คือ texture มังคุดมันนิ่มๆใช่ไหมครับ แต่ bamboo ครับมันจะหนึบๆ แป้งมันสำปะหลังข้างบนกรอบๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ครบอีกแล้วเห็นไหม นุ่ม นิ่มกรอบ เพราะงั้นในจานหนึ่งมันมีหลาย element ไปหมดนะครับ กินแล้วก็รู้สึกสนุก ผมว่า Chef's Table มันต้องได้อย่างเงี้ย แล้วมี herb แบบความกรอบของพวก herb อีกนะ อร่อยมากๆ ลองกินดู นี่โอ้โห ต้มข่าแห้งครับครับ
เราอาจจะ คุ้นชินกับต้มข่าเป็น creamy soup เนาะแต่ว่าอันเนี้ยจุดประสงค์อยากเอาต้มแล้วมาจิ้มหมายถึงต้มข่ากับกะทิแล้วก็เอาเนื้อสัตว์เนี่ยมาจิ้มกับตัวพริกเผานะครับผม
ครับ อ๋อครับ
ทีเนี้ยเราก็เลยเลือกใช้เป็นเป็ดแล้วก็เอาน้ำที่ได้จากการต้มข่าเป็ดนี่แหละครับผมไปย่างกุ้งอีกทีหนึ่งกุ้งเราจะใช้เป็นกุ้งน้ำก่อยครับผมจะมาจากแม่น้ำตาปีมันมีความหลากหลายทางชีวภาพมากกว่ากุ้งก็จะได้สารอาหารที่ดีกว่ามันจะไม่ใช่กุ้ง texture เดียวกับกุ้งจากฟาร์มนะครับผม
ครับ
ด้านบนจะมีหน่อข่าอ่อนๆซอยไว้ด้วยวิธีทานก็คือบีบมะนาวแล้วก็คลุกทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วทานได้เลยครับ
เฮ้ยโอ้โหอันนี้เจ๋งมากเลย คือถ้ามันเข้ากันนะ ผมจะแบบทึ่งมากเลย เพราะแบบต้มข่าเป็ด คือเป็ดมันก็จะมีแบบ character ของมันใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วกุ้งมันจะมี character ของมันนิดนึงนะแค่นี้ผมไม่เคยเห็นใครใช้ต้มข่าเป็ดกับกุ้งย่างเลยนะ
ครับผม
อืม กุ้งย่างแบบเป๊ะมากนะครับ ตรงกลางดิบๆนิดนึงอันเนี้ยแล้วต้มข่าเป็ดอะผมว่ากลิ่นมันไม่ได้แรงอย่างที่แบบผมคิดไว้เลยนะ เพราะมันจะแบบนุ่มนวลพอมันมันก็เลยเข้ากับกุ้งได้เป็นอย่างดีนะ คราวนี้ที่ผมชอบคือหน่อข่าอ่อนที่ใส่อยู่ข้างบนนะครับ มันเป็นตัวที่ไปเชื่อมระหว่างสองอันนี้ได้ดีนะครับ พอทุกอย่างมันกลับมาถึงจุดที่มันพอดีแล้วมันก็ไม่ได้รสจัดมากจนกลบทั้งกุ้งทั้งเนื้อเป็ดไปนะ เพราะฉะนั้นจานนี้ก็เป็นอีกจานหนึ่งที่ผมว่าจริงๆก็ challenge ทีมเขามากนะ อ่ามาแล้วเชฟมิวมาให้แล้วนี่อันนี้คอร์สที่ห้าแล้วใช่ไหมเชฟมิวออกจาก Grand Garden มา Throne Room ใช่ไหม Grand Garden นี่คือ
ใช่ครับ
appetizer
อยากให้ feel ประมาณนั้นแหละครับ แต่ว่าไหนๆเราทำเป็น palace เราทำเป็นวังแล้วเราก็เลยล้อนิดนึงว่าบริบทในวังน่าจะเจออะไรบ้างก่อนจะถึงท้องพระโรงไงครับ
อ๋อคือวังชั้นนอกวังชั้นในอย่างงี้ฮะอ๋อโอเคแล้วอันนี้เป็นข้าวยำน้ำพริกลงเรือเจ้าจอมสดับนะครับ
อะไรประมาณนี้ครับ ใช่ครับ ต้องให้เครดิตคนคิดเมนู ก็คือเจ้าจอมสดับเขาเป็นแฟนคนหนึ่งของรัชกาลที่ห้าครับ
ครับ ครับ
แล้วบังเอิญว่ารัชกาลที่ห้าอยากหาอะไรไปรับประทานไปเสวยบนเรือ เขาเลยรับสั่งให้เจ้าเจ้าจอมสดับไปทำอะไรให้ฉันหน่อย
ครับ ครับ
เจ้าจอมสดับก็วิ่งไปในครัว แล้วก็หยิบจับนู่นคว้านี่มาทำแล้วก็เอาไปเสวยบนเรือ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าเราต้องเป็นน้ำพริกลงเรือนะครับ ก็คือเอาไปทานบนเรือนี่ ทีนี้เราอยากนำเสนอน้ำพริกยังไงให้มีความ smoky เราก็เอาทุกอย่างไปลมควันไปย่างหมดเลยครับผม
ครับอืม
แล้วก็ ข้าวก็จะเป็นข้าวที่เอาไปผัดกับน้ำพริกนะครับผม
ครับ
ที่เป็นสีส้มๆจะเป็นมันกุ้งจากคอร์สที่แล้วครับผม เราไม่ได้ทิ้งไม่ได้ waste เลยครับเอามันกุ้งมาทำนะครับผม
อืม
อันนี้คลุกทุกอย่างก็ทานด้วยกันได้เลยครับผม
เพราะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกินดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจับคลุกรวมกันเลยนะเดี๋ยวกินเลยขอบคุณนะครับข้าวที่ผัดกับน้ำพริกกลิ่นชัดเจนนะครับมันกุ้งเอาไปคลุกแล้วแบบมันช่วยลดความ sharp ของจานนี้ลงด้วยนะครับจริงๆแล้วอาหารไทยเนี่ยแค่กลิ่นเกริ่นแต่ละอย่างมันค่อนข้างจัดจ้านนะครับแต่มันกุ้งมันรสชาติแบบนุ่มนวลนิดนึงพอมันคลุกเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปตัดความคมของแบบรสชาติมันตัดกลิ่นที่รุนแรงของบางอย่างลงไปให้มันลงมาพอดีได้นะครับแต่ที่น่ารักสำหรับผมนะไอ้ผักกาดขาวที่อยู่ข้างบนที่เชฟเขาย่างมาตรงก้านอ่ะมันยังกรอบๆอยู่นะครับพอกินข้าวไปแล้วกินผักไปแล้วกินหมูไปแล้วแล้วมันมีอะไรเล็กๆกรอบๆแล้วพอไปโดนไอ้ก้านผักกาดขาวอันเนี้ยมัน work มากเลยและการที่เราเอาไปลมควันหน่อยๆด้วยเนี่ยครับยิ่งทำให้รู้สึกว่าจานเนี้ยมันไม่เหมือนคนอื่นเขาอะเพราะงั้นผมว่าต้องลองมาชิมเองนะผมว่าจานเนี้ยก็อร่อยมากๆ ตอนแรกที่คิดว่าควันมาจากฟืนควันมาจากถ่านแบบนี้บางอย่างถ้าเกิดจากการคุมที่มันไม่ดีครับกลิ่นของควันมันอาจจะไปทำลายจุดเด่นบางอย่างในแต่ละจานนะครับแต่ว่าทั้งทีมเขาทั้งเชฟมิวเองก็คุมทุกอย่างออกมาได้อย่าง smooth มาแล้วต่อไปเป็นพะแนงไก่ปิ้งใส่ทับทิมโอ้โห
จานเนี้ยมีที่มาอีกแล้ว คือแต่ก่อนอ่ะเขาจะเอาพริกแกงไปพอกกับไก่
ครับ ครับ
แล้วก็เอาไก่เนี่ยไปย่าง แล้วก็พรมกะทิไปเรื่อยๆ มัน time consuming มากเลย คนก็อาจจะไม่ทำ ก็เลยทำเป็นแกงธรรมดา ผมรู้สึกว่าผมอยากทำเสียดาย
อืม
recipe แต่ก็ขี้เกียจเหมือนกันฮะ เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะ ก็เลยเลาะกระดูกออกหมดเลย แล้วก็เอาพริกแกงยัดเข้าไปข้างในแทน
ครับ
ก็เอาไปลมควันก่อนนะครับผมแล้วกากมะพร้าว
อืม
แล้วก็ค่อยเอามาย่างนะครับผม
ครับ
แล้วก็ด้านข้างจะมีหอมแขกเอาไปย่างนะครับผมเพิ่มรสชาติในการทานได้ความ smoky แล้วก็จะตัดเลี่ยนด้วยตัวมะละกอดองครับผม
ขอบคุณครับคือจานหนึ่งก็ไม่รู้ต้องกี่ขั้นตอนแล้วนะกว่าจะได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไง เนี่ยข้างในมีทับทิมนะครับพริกแกง เนื้อไก่เลาะกระดูกเรียบร้อยแล้วนะครับมันนวลเนียนอีกแล้วนะครับไก่ก็มีกลิ่นลมควันจริงๆทับทิมกับมะละกอดองเนี่ยมันเบรกความเลี่ยนของจานนี้ได้ดีนะครับส่วนตัวหอมที่ใส่มาตรงนี้กินกับไก่ก็เข้ากันมากๆนะครับจริงตัวแกงเป็นแกงกะทินะครับแต่ผมก็ไม่เคยกินแกงกะทิกับทับทิมเนาะแต่พอไปโดนแล้วอะรู้สึกว่ามันช่วยเบรกแบบเขาเรียกมันมันช่วยเคลียร์ palate ที่มันเลี่ยนๆของเราลงไปนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันครบรสไปหมดนะครับแล้วก็กินได้หมดจานโดยที่ไม่รู้สึกว่ามันแบบมากเกินไปนะเพราะงั้นอันนี้ก็ดีการคุมให้มันมากเกินไปเนี่ยผมว่าเป็นจุดสำคัญมากเลยเพราะถ้าเกิดมันมีควันมาเยอะๆเยอะๆเยอะๆมากเข้านะผมก็เชื่อว่าแต่ละคนคงกินไม่หมดจานเพราะเรื่องนี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลเลยต่อให้มีไฟจากฟืนอย่างเดียวเนี่ยทั้งทีมเชฟเขาก็คุมออกมาได้อย่างราบรื่นนะครับ เกาเหลาเนื้อเลียง
เอ่อจานนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวกับวังเลย แค่ร้านที่ชอบอยู่ใกล้ๆวังที่จันทบุรี แค่นั้นเลยฮะเหตุผลก็เลยอยากเอามาใส่ด้วย เราใช้เครื่องก๋วยเตี๋ยวเลียงก็จะมีสมุนไพรหลักๆ อย่างเช่นเร่วนะครับผมเป็นพืชประจำถิ่นนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวชูโรงของก๋วยเตี๋ยวเลียงนะครับผมใช้เนื้อแก้มวัวนะครับผม
ครับ ครับ อืม
ในการตุ๋นส่วนที่เป็นย่างเราจะใช้เป็นเนื้อแฮงเกอร์หรือว่าเป็นคั่วตับนะครับด้านข้างไม่ใช่หอยเชลล์นะครับผมจะเป็นเอ่อไชเท้านะครับผม
แห่ง อืม
คือเราตุ๋นไปด้วย แล้วก็เสร็จปุ๊บเราเอาไชเท้าไปย่างอีกทีหนึ่ง
เอามาเสิร์ฟด้วยครับ
ครับผมแล้วก็อันนี้อยากให้ลองทานดูก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มรสชาติ แนะนำให้ใช้พริกขั่วดองของเรานะครับผมใส่ลงไป
คั่วดองโอ้โห
ด้วยครับผมทานให้อร่อยนะครับผม
ขอบคุณครับคือจริงแล้วก่อนทานนะมันมีทั้งเนื้อย่างที่เป็น hanger steak นะครับหรือเนื้อคั่วตับหรือจริงๆถ้าอ่านฝรั่งคือเนื้อที่พันรอบหัวใจนะครับซึ่งรสชาติของเนื้อชนิดนี้ มันจะมีรสชาติเนื้อเข้มข้นเพราะมันอยู่ใกล้เครื่องในกับแก้มวัวที่เป็นส่วนที่มันมีมันแทรกและเอ็นพอดีพอดีซึ่งเขานิยมไปตุ๋นกันมากนะครับผมว่าจานนี้น่าจะมีหลาย texture เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวลองกินดู คือนี้มันมาจากความใส่ใจของทีมเชฟเขานะครับคือจริงเลือกมาเฉพาะส่วนเนื้อที่ให้รสชาติเนื้อเข้มข้นนะครับคราวนี้พอมาตุ๋นรวมกันสำหรับผมคือตุ๋นกำลังดีนะคือถ้ามากกว่านี้มันจะเหมือนซุปมันจะเอาซอมบี้แล้วมันจะแหลกไปแล้วครับมันรู้สึกว่าทั้งตัวเนื้อย่างเองกับตัวแก้มวัวเองแก้มวัวมันไม่ได้ตุ๋นมากเกินไปแฮงเกอร์ก็จริงๆแล้วก็นุ่มนิ่มกว่าที่ผมคิดไว้มากนะครับนี่เราย่างมาพอดีเป๊ะเลยนะครับแล้วกลิ่นควันที่ย่างแฮงเกอร์มันก็เข้ากับแก้มวัวได้ดีนะครับแต่พอกินกับพริกอันนี้ผมว่า มันก็ดูยิ่งดูน่ารักแล้วแบบมันดูมีมิติมากขึ้นนะพอกินมาดูสดชื่นดีทุกอย่างที่เชฟเขาเลือกมาในเข้ามาในแต่ละคอร์สเนี่ยมันก็มีเหตุผลของมันแล้วก็มีที่มาที่ไปนะครับทุกขั้นตอนละเอียดมากๆนะครับเขาคิดมาดีเรียบร้อยแล้วนำเสนอออกมาในแบบของเขาในวิธีการทำอาหารแบบของเขานะครับ อ่ามาถึงหน้าเป็นจานสุดท้ายที่เป็น main course แล้วนะครับแกงคั่วปูอย่างวังปัตตานีมาแล้ว
จานนี้คือจริงๆมันจะมีหนังสือชื่อว่าปัตตานี Heritage นะครับเขารวบรวมอาหารที่อยู่ในวังปัตตานีแล้วก็การกินที่นู่นเขาก็เหมือนที่เราคุ้นชินกับการที่กินแกงคั่วสับปะรดเนี่ยแหละครับจริงๆเขาใส่ใบโหระพาด้วยแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันหวานไปนิดนึงเราเหมือนห่อหมกก็เลยไม่ใส่
ครับ อืม
แล้วก็ปูเราใช้เป็นปูม้าเป็นครับผมเขาเพิ่งเสียชีวิตตอนสามโมงเวลาเขามาส่งจากเขามาสองโมงปุ๊บเราต้องทำให้เขาเสียชีวิตเร็วที่สุดเพราะว่าไม่งั้นเขาจะกินเนื้อตัวเองแล้วก็เนื้อก็จะฝ่อ
อ่าฮะ
จัดการเขาด้วยวิธีที่ soft ที่สุดแล้วก็เอาไปย่างก่อนครับผมแล้วก็พอแกะเนื้อทั้งตัวหมดแล้วนี่คือปูตัวหนึ่งแกะเนื้อทุกส่วนเลย
อือหือ
แล้วก็เอ่อเอาเปลือกไปต้มกับน้ำแล้วก็เอาน้ำนั้นไปทำแกงคั่วครับผมทานคู่กับผักที่ชื่อเดวลาครับชื่อว่าโชนหรือภาคกลางเรียกว่าออดิบ
ครับ โชน ออดิบ
แล้วก็มีสับปะรดย่างครับผมอันนี้ทานกับข้าวได้เลยครับผม
โอ้โหอันนี้น่ากินมากๆครับรสชาติเนียนมากนะครับปูเนี่ยปูเป็นอยู่แล้วแหละกินแล้วทุกคนต้องรู้แน่นอนว่าแบบปูสดมากๆนะครับสับปะรดย่างแกงกับปูเข้ากันได้อย่างนี้อ้อดิบมันไปตัดอะเหมือนแบบเคี้ยวนุ่มๆๆๆๆไปแล้วก็มีอ้อดิบไปตัดให้มันดังกึบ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 นะครับเพราะจานนี้ใครชอบกินแกงคั่วนะผมว่าจะชอบมากแล้วปูดูดิให้หนึ่งตัวเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับเต็มกระดองแกะมาให้เรียบร้อยคือรสชาติถ้าคนกลัวว่าการกิน Chef's Table ครับมันจะรสชาติแบบไม่ถูกปากแล้วอันเนี้ยคือรสชาติเข้มข้นแต่ไม่ได้แบบจัดมากเพราะเนี่ยอันเนี้ยแบบพอดีมากเลยครับลองกินดู แล้วก็มาถึงตัวขนมตัวสุดท้ายที่จริงๆแล้วเหมือนบาสชีสเค้กนะครับเพชรบุรีชีสเค้กหม้อแกงเผือก
ครับผมก็ก่อนจะส่งเข้าบรรทมนะฮะ
มาแล้ว โอ้โหครับ
จริงๆไอเดียก็คือว่าผมบังเอิญรู้สึกว่าบาสชีสเค้กกับหม้อแกงมีความคล้ายกันอย่างหนึ่งคือเป็นขนมหน้าไหม้ก็เลยจับมารวมอยู่ด้วยกันก็ทำเป็นชีสเค้กครับแต่ว่าใส่เผือกเข้าไปด้วย
โอ้โห ครับ
แล้วก็เวลาทานคือถ้าทานหม้อแกงมันไม่มีหอมเจียวมันน่าจะไม่ใช่หม้อแกงแต่ว่าเสิร์ฟหอมเจียวธรรมดาก็รู้สึกธรรมดาไปก็เลยทำมาเป็น
ครับ
crumble หอมเจียวครับผมแล้วก็ตัดรสชาติด้วยซอสจากลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่นะครับผมด้านบนก็จะ
อือหือ
burn ด้วยการทำ crème brûlée แต่ว่าใช้เป็นเหล็กหน้าแทนครับผมทานให้อร่อยครับ
ขอบคุณครับคือจริงๆนี่น่ารักมากๆนะครับเพราะอยู่ในร้านที่เขาไม่มีเตาแก๊สแบบนี้นะครับคือบาสชีสเค้กเนี่ยเป็นชีสเค้กที่หน้าไหม้เนาะซึ่งปกติเขาใช้เตาอบอบบ้างใช้ torch burn บ้างที่นี่เขาใช้เหล็กร้อนๆไปสแตมป์กับถ่านนะครับแล้วมาแตะบนกองน้ำตาลจนมันกลายเป็น burn แบบนี้นะครับคือเวลาเอามาสแตมป์แบบนี้ก็ได้ความกรอบเหมือน crème brûlée เหมือนกันนะดูดิ คือมันให้อารมณ์หม้อแกงจริงๆอะแต่ตัวนี้เป็นชีสเค้กแต่พอกินด้วยกันแล้วรู้สึกเหมือนเรากินหม้อแกงอยู่นะครับ ซอสหม่อนเนี่ยก็ช่วยเบรกความรุนแรงของตัว crumble หอมเจียวกับน้ำตาลได้ดีนะ เพราะอันนี้ก็ปิดสวยๆเลยนะแล้วรวมๆแล้ว happy มากจริงๆ การใช้ถ่านมาคุมอย่างเงี้ยนะครับมันกลับกลายเป็นเสน่ห์ในการทำอาหารของที่นี่นะ เพราะงั้นเนี่ยผมว่ามันน่ารักดีนะเวลาเรามากินเรามามี experience แบบเนี้ยแล้วลองพอมาชิมอาหารที่แบบเฮ้ยมันคุมยากนะ มันมีเสน่ห์ดีนะในการใช้เตาอั้งโล่ใช้ฟืนใช้ไฟอะไรพวกนี้มาทำนะครับ แล้วก็มากินฝีมือทีมเชฟเขาซึ่งผมว่าไม่ธรรมดาเลยเพราะงั้นมาที่นี่ก็คุ้มมากๆนะครับประทับใจมากเลยคือพอมากินจริง ๆ แล้วอะผมว่าแบบมันดูสมดุลมากเลยครับแล้วก็กินจนหมดคอร์สแล้วก็แล้ววัตถุดิบก็ดีมากๆเนี่ยวันนี้ขอบคุณมากเลยครับอร่อยมากๆจริง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ๆ นะครับ ว่าเดี๋ยวแวะมาอีกแน่ๆเลยครับขอบคุณมากนะครับเชฟมิวขอบคุณจริงครับขอบคุณครับ
อ่าครับผม ได้ครับ ครับ
และสำหรับทางโตโยไทยเองนะครับก็มีศูนย์กริปนะครับบริการไม่ว่าเป็นเช็คลมยางเช็คความพร้อมก่อนเดินทางนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจ Toyo Thai Thailand ด้วยนะครับ จะพาไปกินที่ไหน พาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ ติดตามกันที่ช่องของพวกเราได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้โตโยไทยมี ไลน์ Official แล้วนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ หรือ แอด ไลน์ Official Account Toyo Thai Thailand บอกได้เลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ด ๆ และกิจกรรมสุดพิเศษรอเพื่อนๆอยู่ครับ
Toyo Tires.